ขอบคุณเจ้าของช่องคอมเมนต์นี้นะคะ ที่ สนใจที่จะเรียนกับครูนะคะ สมัครได้ช่องทางไหนนะคะ ให้ add ไลน์นะคะ เอ อี วาย ห้าห้าหกสอง ดูที่หน้า TikTok ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ถ้า add แล้วแอดมินยังไม่ตอบตอบช้านะคะ บางทีแอดมินเขาตอบทั้งวันเนาะแอดมินบอกครูว่าตีสามตีสี่ก็มีคนอยากเรียนแล้วนะ ทักไปนะคะ ก็ add ไลน์นะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ายังตอบช้าอีกก็โทรค่ะนะคะ ศูนย์หกสาม หนึ่งเก้าห้า หกเก้าหนึ่งหก ชื่อน้องผักกาดนะคะ โทรถามได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยจะจะเรียนกับครูสะดวกมีวันลงวันไหนบ้างนะคะ ก็ครูจะสอนทุกวันเสาร์นะคะของเดือนนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกเสาร์นะคะ ตอนนี้ก็จะสอน อาอาทิตย์ละสามเสาร์พอนะคะ เพราะว่าหนึ่งครูไม่อยากหยุดตอนแรกครูตั้งใจอย่างนี้ค่ะ จะสอนเอ่อมกรากุมภามีนาเมษาหยุดทั้งเดือนเลยนะคะ แต่แอดมินบอกว่าการหยุดทั้งเดือนมันเยอะไปกลัวเดี๋ยวแม่จะหมดไฟนะคะ ที่จะสอนนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นว่าหยุดให้อาทิตย์ละครั้งนะคะ เพราะระหว่างที่หยุดเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนะคะ เพราะครูก็ต้องสอนออนไลน์นะคะสอนออนไลน์เดี๋ยวนี้ครูไม่ได้ออกมาไลฟ์เพราะว่าหนึ่งการสอนออนไลน์มันต้องระวังเรื่องคำพูด ถ้าการไลฟ์ยาวๆเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดถึงอะไรอ้างอิงหรือทำให้นักเรียนเห็นภาพคำพูดบางทีมันก็อาจจะไม่เพราะไม่สนอหูนะคะครูต้องบอกว่าครูพูดจาเนี่ยคือกระแทกถึงใจนะคะ นักเรียนครูต้องจำนะคะ ว่าอันนี้คือต้องจำจริงๆนะคะ ไม่ได้พูดแบบเออนะคะครูต้องบอกก่อนว่าครูเป็นคนพูดเพราะนะคะ จริงๆแล้วนะคะครูเป็นคนพูดเพราะมากนะคะ แต่ครูสอนนักเรียนนะคะครูไม่อยากให้หลับนะคะ แล้วครูก็มองว่าวิชาโหราศาสตร์เป็นวิชาที่ดูแบบ เออเหมือนคนแก่เนาะแต่คราวนี้เอาง่ายๆว่าตอนนี้โหราศาสตร์ของเราเป็นมูเตลูรุ่นใหม่นะคะ ดูง่ายทายได้จริงนะคะ แล้วก็ปังนะคะ <laughs> อย่างนี้นะคะ ก็คือแบบ อยากให้แบบว่านักเรียนเรียนแล้วตื่นเต้นนะคะ อาจต้องใช้ศัพท์บางอย่างที่มันแสลงแล้วแปลกนะคะเลยไม่อยากให้ใครได้ยินนะคะ ว่าครูสอนยังไงบ้างนะคะ ถ้าอันไหนที่ครูพอจะเผยแพร่ได้ครูก็จะเผยแพร่นะคะอ่ะนะคะคราวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเอ่อโรงเรียนของครูอะค่ะ จะอยู่ที่นนทบุรีนะคะแอดมินก็จะส่งแผนที่ไปให้ส่งลิงก์เดินทาง Google Map อะไรไปให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงแล้วก็ ทักทักกันมานะคะ แต่ถ้ายังไม่สะดวกนะคะ ที่จะเรียนกับครูนะคะ ก็ซื้อตำราก่อนนะคะตำราครูขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะค่ะซื้อไปได้สองเล่มนะคะสองเล่มนี้ทำยังไงคะก็คือเอาไปอ่านนะคะ เล่มแรกเนี่ยคือเล่มสีไม่ต้องอ่านเลยเก็บไว้เลยนะคะ ไว้ให้ลูกค้าดูเผื่อเราเป็นหมอดูนะคะ หรือเราจะทำกันแบบมีลูกค้าจะได้แบบเออมีสวยๆให้ลูกค้าดูนะคะ อีกเล่มขาวดำเนี่ยเอาไว้อ่านแล้วก็จดตามใน TikTok และ YouTube ของครูนะคะ แล้วก็เอ่อวันที่มาเรียนเอาตำรามา ถ้าบอกว่าเฮ้ยยังไม่สะดวกจริงๆนะคะ อันนี้ครูยังให้อยู่นะคะ เรื่องนี้ก็คือซื้อตำราครูไปแล้วใครที่ซื้อตำราครูไปแล้วนะคะ แล้วอยากมาเป็นนักเรียนครูไม่ต้องจ่ายเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ จ่ายแค่ สองพั สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาเป็นนักเรียนครูได้แล้วมารับใบประกาศครูที่สถาบันนะคะเอออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูยังให้อยู่ในปีนี้นะคะ ปีหน้าครูจะไม่มีอย่างนี้ให้แล้วนะคะ ซื้อตำราส่วนซื้อตำรานะคะ เรียนส่วนเรียนนะคะ จะไม่มีการแยกอย่างนี้ให้แล้วนะคะ เพราะครูถือว่าครูช่วยแล้วนะคะ ครูกล้าพูดเลยว่าครูสอนนะโหราศาสตร์สอนดีมากนะคะ ราคาที่ให้นี่คือถูกมากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าช่วยเหลือกันเป็นวิทยาทานนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่สนใจเรียนกับครูนะคะ